สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวดอยตุงค่ะ ไปกันเลยค่ะทุกคน ไปเที่ยวดอยตุงนะคะ เราจะไปชมสวนดอกไม้แม่ฟ้าหลวงนะคะ ไปชมความสวยงามของเขากันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดรถนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปซื้อบัตรเพื่อเข้าชมสวนดอกไม้กันนะคะทุกคน บริเวณนี้นะคะ ในวันที่ 2 ธันวาคมถึงวันที่ 29 มกราคมนี้นะคะ จะจัดงานสีสันดอยตุงกันนะทุกคน รีบมาเที่ยวให้ทันนะคะ หลังจากเราซื้อบัตรเข้าชมสวนดอกไม้แล้วนะคะ เราก็จะลงมาเที่ยวชมสวนดอกไม้แม่ฟ้าหลวงกันนะทุกคน สวนดอกไม้แม่ฟ้าหลวงนะคะ เป็นอีกแห่งหนึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาถึงจังหวัดเชียงรายนะคะ โดยสวนดอกไม้แม่ฟ้าหลวงนะคะ ตั้งอยู่บนดอยตุงค่ะ อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ ที่มีอากาศเย็นสบายสดชื่น และอยู่ใกล้กับพระตำหนักดอยตุงนะคะ สถานที่ประทับของสมเด็จย่านั่นเองค่ะ สวนแม่ฟ้าหลวงนะคะ มีพื้นที่กว้างขวางค่ะ กว้างกว่า 25 ไร่นะคะ มีดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์ค่ะ ออกดอกหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปทุกช่วงฤดูกาลตลอดทั้งปีเลยนะคะทุกคน ทุกคนจุดที่กำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นจุดไฮไลท์ของสวนแม่ฟ้าหลวงเลยนะคะ ตั้งอยู่ใจกลางสวนค่ะ เป็นประติมากรรมที่มีชื่อเรียกว่าความต่อเนื่องนะคะทุกคน ซึ่งเป็นรูปหล่อเด็กๆนะคะ ที่ต่อตัวกันเป็นชั้นพีระมิดมนุษย์นะคะ มีความหมายว่าการทำงานจะสำเร็จได้ต้องทำอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเดินไปมุมไหน มองไปมุมไหนของสวนแม่ฟ้าหลวงนะคะ ทุกคนก็จะเพลินตาไปหมดเลยค่ะ เพราะว่ามองไปทางไหนก็เจอแต่ดอกไม้ที่สวยงามค่ะ สีสันสวยงามนะคะ ทิวทัศน์งดงามนะคะ จัดได้สวยงามมากค่ะ ไม่ว่าเราจะมาในช่วงไหนของปีนะคะ เราก็จะเจอสภาพที่สวยงามไปทุกๆ ครั้งที่มาค่ะ อยากเชิญชวนให้ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ยังไม่เคยมาเยี่ยมเยือนนะคะ อยากให้มาชมสวนดอกไม้แม่ฟ้าหลวงแห่งนี้เหลือเกินค่ะ เพราะว่าสวยงามละลานตาไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์จริง ๆ ค่ะทุกคน เดินไปเก็บภาพไปมองวิวทิวทัศน์ไป ไม่มีเหนื่อยไม่มีร้อนเลยค่ะ อากาศที่นี่ดีจริงๆค่ะ สภาพแวดล้อมก็ดีมากเลยนะคะ ทุกคนมาสูดบรรยากาศดีๆ กันที่เชียงรายนะคะ อย่าลืมขึ้นมาที่สวนแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายนะคะทุกคน